เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะ ไปเจอเจอกันได้ หล่อกว่าเตง จริงเหรอวะเตง แสงกระทบหน้ามันถูกต้องจริงเหรอ มันไม่กระทบหน้าสิ มันกระทบผมอะ ลุควันนี้นะคะ ได้ให้ดู เป็นสูทแดง เพราะเขาบอกว่าเป็นธีมแดง แล้วสูทนี้คือตัดมาเหมือนรองานจริงๆ ตอนแรกว่าจะเอาไปใส่รับ รางวัลตั้งแต่งานที่แล้ว แต่ว่า เขาบอกธีมชมพู ธีมดำชมพูก็เลยไม่ได้ใส่ไป อุ๊ยคันหัวมาก นะฮะ มาเจอเจอ มาเจอเจอกันได้ วิมานหนามจะเข้า Netflix ไหมเข้าค่ะวันที่เก้านี้นะคะ ฝากทุกคนด้วย
เนี่ยพี่หนู
วันที่เก้านี้ค่ะผม
พี่หนูอยากได้แบบเนี้ย หนูอยากหนูอยากได้แบบเนี้ย
ข้างนอกเหรอ
อืมสแตนเลสแบบที่มันล้างได้อย่างเงี้ย
อืม
โทรถามเขาดีกว่า
Xin chào. Today, uh, I'm going to Miss Grand, a final Miss Grand สกลนคร แดงแจ๋วใช่ Miss you มากๆ Miss you too guys in the fan พิมพ์มากๆว่ะ <laughs> อืม เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ สีโปรดคือดำกับแดงนะ ใส่แดงปั๊บคือจะดูผ่องทันที ดูผ่องเป็นยองใยเลย
เลย
เลย คิดถึงพี่ฟ้า คิดถึงเหมือนกันนะคะ มาเจอ มาเจอ มาเจอกันได้ อุ๊ย อ๋อ ไม่เป็นไร ไลฟ์ ไอ จี คิดถึงแม่จังมาหาสิ มาหาสิ อืม แสงมาจากข้างหลังซะด้วย ปิดก่อนจะได้ไม่ย้อน ที่เอียงหัว มา แสงที่มาจากข้างหลังอะ สวัสดีคุณมีนา ไปไหน ไปงานนี่นี่ไง มิสแกรนด์สกล ทำอะไรกันเนี่ยวันเนี้ย หาที่ไหนคะแม่ หาที่งานนี้ก็ได้นะเนี่ย ที่เซ็นทรัลแจ้งเนี่ย เดี๋ยวตามไปหาเวียดนาม ว้าว พี่อะไรนะ อะไรวะ อ่านไม่ทัน โอเค อุ้ยสีผมนี้เวลากระทบกับแสงแล้วมันสวยมากเลยเนาะ ต้องรอพ้นสะพานไปก่อน สะพานบังแสง Hi the fans long time นะ ที่ I don't streaming in live streaming in Instagram นะ Do you miss me ไหม I miss you guys so much. Last month in this year ถูกปะวะ กูพูดถูกปะเนี่ย อ่ะ เห็นไหมแสงเริ่มมาละ จริงค่ะ มิสมาก แสงสวยมากเลย ว้าว sunset สุดๆ แล้วดูพี่ซันใส่มา ก็สีแดงเหมือนกัน
แป๊บนึงนะอยู่นี้อยู่
Indonesia miss you miss you too from Thailand ค่ะ ความที่อยากให้ผิวหน้าดู glow ดูฉ่ำก็เลยต้องลุกขึ้นมาให้หน้าโดนแสง
แล้วก็หน้าไหม้สรุป
ให้หน้าไหม้โอเค เก็บหน้ามาขึ้นไปแล้วนะคะ วันนี้ไม่มีหน้ามา ว้าย ปริ่มมาแล้ว no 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 no
ว้ายนี่ตอบโจทย์ชีวิตมาก
กรีดมาทันพี่ฟ้า Meet you from U K from Philippines Meet you two guy from Thailand from Bangkok.
พี่ฟ้า
Now I go to Central แจ้งวัฒนะ in Bangkok. Have work tonight. Final Miss Grand สกลนคร
พี่ฟ้านี่ตอบโจทย์ชีวิตหนู มาก
You guys, you can see live streaming in Grand ที วี อะไร
ดูดีๆไม่ใช่
เครื่องซักผ้า อะไร
เป็นราวตากผ้าที่อยู่บนฝ้าแล้วเวลาจะตากก็ต้องกดรีโมทให้มันลงมา
โอ้
อุ้ยตอบโจทย์ชีวิต
โอเค
แต่ราคา
Have a good day, you too guys.
สองพันกว่าบาทเองอะ
With who? ปอนวัต and
โอเดซี
Odaisy. Mm. Are you sleeping well? Drinking water?
No ไม่ sleep well นะ <laughs> No sleep well นะ <laughs> You're tired, get some sleep. I think too, but this month have uh this month busy work. So late every day. พี่คือกำลังใจให้ในวันที่หนูแย่เวลาหนูเห็นพี่ฟ้าแล้วมีความสุขโอ้ยขอบคุณนะคะ อย่าไปคิดมากค่ะทุกคนจะสิ้นปีแล้ว อยากทำอะไรทำไปเลยในปีนี้แค่ไม่เดือดร้อนใครแล้วก็ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่า เราในวัยของปีนี้อยากทำพี่ฟ้าอยากทำหลายอย่างมาก แต่แค่ยังไม่มีเวลาและช่วงจังหวะที่จะได้ทำก็เก็บไว้เป็นเป้าหมายในปีต่อๆไป
ถ้าปีนี้คิดว่าแย่แล้ว ปีหน้า
แย่กว่า Please say for Indian.
ไม่เสร็จด้วยครับ
เขาดาวที่ไหนคะปีนี้ ยังไม่รู้เลยค่ะ พูดตรงๆว่ายังไม่ได้ plan อะไรเลยอะมีแค่ plan จะไปเรียนขับรถในวันหยุดต้นปี เรียนสี่เรียนสามสอบหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วก็คิดว่าถ้าขับรถเป็นแล้วก็อยากจะไปต่างจังหวัดขับรถเล่น สักวันหนึ่ง ใช่ นานๆทีจะได้มาไลฟ์เนี่ยก็ยังมีคนเข้ามาดูเนาะดีใจที่ยังไม่ลืมกันนะคะ อืม ปีหน้าก็งานหนักเหมือนเดิม อืม หนักไปถึงพฤษภาคร่าวๆ Hello from Italy. Hello. Hola. Mabuhay. Xin chào. 안녕하세요. Konnichiwa.
อ๋อพอดี อ๋อ ก็คือว่าแป๊บหนึ่งพี่ฟ้ารู้ละวิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องอึสเราก็แค่ขยับเก้าอี้มา ให้มันอยู่ตำแหน่งนี้
พี่ฟ้าเธอตัดหน้ามาเธอมาอะไรรู้ปะ
เหมือนอะไรทุกคนวันเกิดพี่ฟ้าปีหน้าเนี่ยในตารางเขาลงว่าเขาจัดวันที่สิบหกนะคะ ไม่ได้จัดวันที่สิบห้าเหมือนสิบห้าพี่ฟ้าจะต้องถ่ายอะไรสักอย่างอะคิวมันเลยไม่ได้ ติดงานอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็เลยได้จัดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ ซึ่งพี่ฟ้าได้ธีมแล้ว แต่ขอทุกคนแต่งธีมพี่ฟ้ามาด้วยโอเคไหม แต่งมาเถอะ <laughs> ปีที่แล้วเราธีมรำวงใช่ไหม แต่ว่าปีนี้เนี่ยก็ยังคงความเป็นไทยๆอยู่ ยังคงความเป็นไทยๆอยู่ เพราะว่าก็ยังอยากที่จะย้อนยุคในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราชอบ คือตอนแรกว่าจะจัดธีมงานบวช แล้ว <laughs> แล้วไม่ให้มีแบบทำขวัญนาคอะไรอย่างเงี้ย จำลองทำขวัญนาคขึ้นมาเล็กๆ จัดไฟจัดอะไรทุกอย่างให้เหมือนงานบวชเลย แต่อีกใจนึงก็รู้สึกว่าแบบว่า ทุกคนก็คงไม่อยากแต่งเป็นนาคมาหรอกถูกปะ
อุ๊ยแต่งานบทนี้นะนี่จะจำลองเป็นแม่นาคนี่อยากแต่งหญิง
ก็เลยว่าเอาครึ่งๆละกัน ให้เป็นธีม ยังไม่บอก ยังไม่บอก เดี๋ยวไว้บอกตอนสิ้นปีหรือไม่ก็เดือนมกราละกันว่าเป็นธีมอะไร แต่สนุกแน่นอน สนุกกว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วรู้สึกว่าแบบว่ามัน มัน มันกล่อยตอนกลางคืนไปนิดนึง เดี๋ยวเรามาปรับกันใหม่ ให้มัน ให้มันฮากว่าเดิม จริง จริงๆอ่ะคืออยากเอาแบบว่าทำขวัญนาคอ่ะเข้ามาอยู่ในช่วงใดช่วงหนึ่ง เพราะมันคือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จุดต้นกำเนิดของความเป็นอิงฟ้าเหมือนกันนะ ทำขวัญนาคแล้วคนยังไม่เคยแฟนคลับพี่ฟ้ายังไม่เคยเห็นพี่ฟ้าทำขวัญนาคเลย แต่เราคงไม่ได้ทำแบบยาวแบบสี่ชั่วโมงอ่ะ เราคงจะแค่แบบจำลองมาสักสิบห้ายี่สิบนาทีอะไรอย่างเงี้ย Don't understanding but I love you. I uh, say about is talking about theme my birthday next year. Uh, Six sixteen February next year. I want you guys come to my birthday นะ Bangkok in Thailand next year. Are you ready? Think about team team. Now I don't sure for for team, but um for sure คือ like Thai culture style ธีมอะธีมแบบ Thai culture อะ Hope to see you guys. ใกล้จะถึงแล้วนะ ตอนนี้กำลังลงเส้นแจ้งวัฒนะแล้ว ใครอยู่ที่งานบ้างอะที่งานมีอะไรกินบ้างคะ ช่วยบอกหน่อย อุ้ยพอแสงน้อยแล้วเหมือนแวมไพร์เลยอะตามันแบบ ตามันตามันเป็นสีน้ำตาลอะพี่ฟ้าซ้อมกินวิบากหรือยัง แสงไปไหนหมดแล้วโอ้ยแสงแล้วน่ากลัวเลยเป็นแวมไพร์เลย อ๋อ จะถึงแล้วนี่ไง ลงนี่มาละ ลงเส้นนี้มาละ จะถึงละ ซ้อมกินวิบากเหรอ พี่ต้องกินด้วยเหรอ ไม่ได้สิ เป็นคน คนจุกง่ายอ่ะ ส่งคนอื่นแทนแล้วกันนะ You're so cute when you're talking in English. I try นะ อย่าเพิ่งลงไลฟ์โอเค ขอเพียงแค่นิดหน่อย อ้าวโอเค หาแสงสุดๆแล้วตอนเนี้ย หาแสงไลฟ์อยู่ เขาให้แม่สีกิน เหรอ อย่างอื่นได้นะ แต่กินวิบากไม่น่าได้อะ Good evening, good evening. Excited for sport day. Yes.
แต่ว่าไม่คิดว่าน่าจะได้เล่นเกมอะไรเยอะนะคะ ขอเป็นแบบ cheer up พอ ส่งป้าแดดจะเป็นอะไรไปป้าแดดจะอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ปีนี้เขาไม่ค่อยจะอยู่ที่ไทยเท่าไหร่นะคะ คุณแดดเนี่ย หนูรอพี่ฟ้าไลฟ์ ไอ จี ทุกวัน โอเค <coughs> มีคนใช้รูป ไอ จี เป็นรูปไอ้นี่ด้วยอะรูปโปรไฟล์ใน Twitter พี่ฟ้า ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ แสงมาแล้วเนี่ย พระอาทิตย์สวยมากเลยอะให้ดู สวยเนาะ
อีแล้วเนี่ย
Take care yourself. You too, guys. Don't forget take care yourself.
บาย
Enjoy for your life. Don't think too much. The sun looks so pretty on you. Mm. Your mouse sweet นะ หมอฟันตามจริงเหรอ ไหนหมอ ตะ จริงปะ เออ ไม่ได้ไปขูดหินปูนนานแล้วอะ นัดคุณหมอไว้ยังไม่ได้ไปสักทีนะมีงานแทรกตลอด โอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะคะ ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะมาเจอมาเจอกันได้พี่ฟ้าจะถึงแล้ว เดี๋ยวจะได้เตรียมตัวก่อนลงนะฮะ บ๊ายบาย